อยากก็ได้ เอาดิ
ไทยอย่างเก่งกัน
โอ้ยยังจนว่า ได้นำเอาความหนทางหนาเฮียนพวกตู้ซีดนั่น เด็กน้อยแห่งหลายๆซะละซอยนั่นความหนทางท่านโดนก็ได้แลนนำเอาเลี้ยงใครแน่ว่ามันหลายผู้เอาผู้แนมซอยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อแม่จะเอาให้ผู้ละแก้วมั้ง โอ้ย เอาไป เอาลูกอ่ะ เอาไป เอาไปละ กินแล้ว น้องพายน์ก็คักคักคันยายบ่กินก็บ่อยาก เพิ่นน่ะ
อีจอยกดเริ่มบันทึกแล้วบ่
<laughs>
เขินก็เป็น
กินน้ำเย็นอีกแล้ว
ปากสีชมพูแท้หวาออกกล้องนี่
ค่ะ
หนูเฮ็ดหยังลูก
โอ้ยใส่เกิบตัว
น้องเด้อล่ะเดี๋ยวไฟอีกนะ